มันต้องคุยกันก่อน
ใช่ใช่
แต่ผมไม่คุยกับใครนะ
อ่า
ผมจะเอาเลย
ไอ้ผมก็แสวงน้อยนะ
แสวงสอง
แสวงสอง
แล้วแล้ว
เพิ่นเปิดใจอยู่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีคนของใจเนาะบ่มีคนจีบคนคุยบ่มีคนมาลม
ชอบบ่าวไทยปะ
ชอบ
โอ้โหอะไรใครก็ชอบอะ
แต่ว่าเคิร์นนิดนึงเด้หักเขาก็
อ่ะโทรศัพท์ให้น่ะ
สาวแล้ว
ของผู้สาวพุ่นเอ้ย
หมูโทรมา
เจอผู้บ่าวบ่จัก
สบายดี
ชื่ออะไร
โดยสบายดี
วัน
ชื่อวัน
โดย
หน้าตาคือหมู่เขาแต่ว่า
มันอยู่
จันไรบ่
ไลฟ์บ่เอาดับบ้าของคอยเอง
เราไปใส่เดี๋ยวนี้
เราไปเฮ็ดเวียกอิสระ
ฮู้จักกันอีก
ได้มาบ่
บ่
ทางฮู้จักนี่แหละเนาะ
นั่งได้ด้วยเนี่ย
นั่งได้ พี่ไปนั่งกับเขา
โอ้ยเออยังนั่งเลย
ละ
นั่งเลย
นั่งได้
โดย
เดี๋ยวเกิดแฟนก็เห็นด้วย
ลูกสาวบ่นี่
บ่มี
ลูกชายนี่ลูกสาว
สบายดี
ก็คือผู้หญิงแท้เนาะ
สวัสดีสบายดี
ก็มาแต่ให้
ขนมนะเอามาให้เขาเจ้า
แต่ชุดเนี่ยเราไม่ไล่
เอาไว้ยัง
แต่ชุดเนี่ยเราไม่ไล่
สายเล็กฟันงามๆเลยเนาะ
เอา
แม่น
อายได้ผู้สาวก็ดิเอาวางไม้ให้ก่อนไม้หนึ่ง
สวยประจำหมู่บ้านที่นี่นะ
บ่ปานนั้นดอก
มีไม้ดิ
โสดมาโดนแล้วบ่เจ้า
โดนแล้ว
โสดมาจากปีละ
แสดงว่าเขาคล่องแล้ว
3 ปี
2 ปี 3 ปีแล้ว
โอ้ที่ผ่านมาก็เคยมีผู้บ่าวมีแฟนแล้วบ่
ก็มีแค่คนล่มซื่อๆแต่แบบมีผัวมีแฟนบ่มีมีแต่แบบคนล่ม
โดยมีแต่คนล่มเนาะ
บ่ได้คบกับเขา
บ่ได้มีคนคบมีแต่คนล่ม
คบกับคบมันจะคบอย่ากัดอีกเอ้า
ทั้งอยากคบทั้งอยากกัดสาวโสดพี่น้องเอ้ย
ไปแค่พอใจ
ว่าอีหลีใดสามีพอได้อยู่บ่
เขาอีหลีแล้วเนาะ
เจ้าถามเพิ่นดูหั่น
คนไทยอายุขนาดนี้มาคุยด้วยได้ป่ะ
ได้
อืม
อย่างนี้คนไทยมีความหวังนะ
ใช่ใช่
อายุ
ยาวเลยแหละ
50กว่า60ลงมาเงี้ย
ครับ
คบได้ป่ะ
ได้
เออแต่ฉันมีแฟนแล้ว
บ่ได้ติบ่ได้รังเกียจบ่ได้
โสดกับความเปิดใจแล้วเนาะ
เออ
อายุบ่เกี่ยวอ่ะ
บ่เกี่ยว
เออบ่ห้ามนี่เบิ่งเนาะเบิ่งขนาดเลย เออพี่น้อง
สาววันเนาะสาววันเนาะแม่เนาะสาววันสาวโสดเนาะ
โดย
อายุ25แล้วเหรอเนี่ย
18
18แล้ว
อายุคือ
สาววันซื้อวันซะบ่เจ้าน่ะ
โดย
เออวันบ้าน ບ້ານອີ່ຫຍັງເກາະ ຂ້ອຍລືມຊື່ບ້ານ.
ບ້ານວັງຄູນ.
ວັງຄູນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ເນາະ ຜູ້ສາວໂສດບ້ານວັງຄູນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍພາທັງປ້າຕອງເພິ່ນເນາະ ລົງມາຢ້ຽມຢາມໝູ່ບ້ານ ຊາວບ້ານວັງຄູນ.
แล้วโทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ย อ้าว ถามหัวเราะอย่างเดียว จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้
ບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ເອີ ບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາໄທປານໃດ.
โอ้ เขาไม่เข้าใจครับผม เขาไม่เข้าใจเท่าไหร่
ເຈົ້າຕ້ອງທັບ ເຈົ້າຕ້ອງແປໃຫ້.
ฟังไม่รู้เรื่อง บางคำก็ฟังไม่รู้เรื่องเนาะ
ໂດຍ.
ບໍ່ໜ້າເຊື່ອໄດ້ວ່າລາວອາຍຸ 18 ปี
18 ບໍ່? ປ້າ ເອົາ 17 ເດີ.
ກະໂຕໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ 18 ປີເນາະ.
ໃຫຍ່ແຕ່ກະໂຕ ເກີດປີ 2006 ເດ້.
ມີພີ່ນ້ອງຈັກຄົນສາວວັນ?
ຫ້າຄົນ.
ອໍ ເຈົ້າເປັນຄົນກົກບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ລູກສາວກົກ.
ລູກສາວດຽວ.
ຮະ?
ລູກສາວດຽວ.
ເອົ້າ ຄືວ່າມີພີ່ນ້ອງຫ້າຄົນຊະ?
ຜູ້ຊາຍ
ຜູ້ຊາຍ.
ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ.
ໂອ້ ອໍ ເຂົ້າໃຈ.
ລູກສາວມີແຕ່ລູກສາວດຽວ.
ອໍ
ເປີດໃຈຢູ່ບໍ່? ບໍ່
แล้วถ้าเกิดมีแฟนเป็นคนไทย ไปเมืองไทยได้ปะ
ໄປຢູ່ບໍ່?
ກໍໄປໄດ້ຢູ່ ແຕ່ກໍລົມກັນໄປກ່ອນ.
ໂອ້
ເປີດໃຈໃຫ້ບ່າວໄທເນາະ.
เออ ไม่ คนเรามันต้องคุยกันก่อน
ใช่ ใช่
แต่ผมไม่คุยกับใครนะ
ผมจะเอาเลย
ไอ้ผมก็แสวงน้อยนะ
แสวงสอง
ແລ້ວແຫຼະ.
ເພິ່ນເປີດໃຈຢູ່ເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບໍ່ມີຄົນຂອງໃຈເນາະ ບໍ່ມີຄົນຈີບຄົນຄຸຍ ບໍ່ມີຄົນມາລົມ.
ชอบบ่าวไทยปะ
ຊອບ.
โอ้โห อะไรใครก็ชอบอะ
ແຕ່ວ່າເຂີນໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ຮັກເຂົ້າກ້ອງ.
ເຂີນບໍ່? ໂອ້
ເຄີຍມີແບບຜູ້ບ່າວມານັ່ງຂ້າງໆແນວນີ້ກໍຄຸຍນຳຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ຄັ້ງແລກເລີຍບໍ່ນີ້?
ຄັ້ງແລກເລີຍ.
ໂອ້
หวยก็ออกไปแล้ว รถเราสิ
ปี ຄັ້ງແລກຜູ້ສາວ ອັນນັ້ນຜູ້ບ່າວມານັ່ງລົມແບບນີ້.
ຕ້ອງໂຊກດີເດ້ນີ້.
เฮ้ย ไปไหนทำไมโชคดีอยู่เรื่อย
ເປັນຄົນແລກ.
คนได้บุญเยอะ
เดี๋ยวกลับไปนอนฝันไหมเนี่ย โอ้ย คนไทยคนบ้ามาคุยอะไรเนี่ย
ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ປານນັ້ນເນາະ.
ไม่ บ้านเขาก็ชี้ไปทางนู้น เขาบอกไม่ได้อยู่ตรงนี้ เขาชี้ไปหลังไหนไม่รู้ สงสัยหลังนี้มั้งเนี่ย
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาแจก
ເຂົາຮູ້ຈັກບໍ່ສາວນ້ອຍນະ?
ຮູ້ ເຮືອນຢູ່ທາງໃດ.
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ผมถามคุณ
ເຈົ້ານະອາຍຸເທົ່າໃດ?
19.
ເອີ
19 ลูกสองคน
19 ປີ
19 ລູກສອງ
ລູກສອງຄົນແຫຼະ.
โอ้
ເອົາຜົວແຕ່ຈັກປີ?
ເອົາຜົວແຕ່ຈັກປີ?
ເອົາຜົວແຕ່ 17.
17 ປີ.
ເອີ ລູກຜູ້ກົກເຈົ້າບໍ່ນະ?
ໂດຍ.
ຈັກປີໄລນາງນະ?
2 ປີປາຍ.
ຫົວປີທ້າຍປີ.
ພໍ່ໄປໃສນີ້?
ປີລະລູກ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ.
ວຽກ.
ไม่ แสดงว่าเขาจับฉลากได้
จับสลากได้
ผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ
โดย
เนี่ย เห็นไหม จับฉลากดี ผู้หญิงคนผู้ชายคนไง เขาถือว่าดวงดีแล้ว จับฉลากได้ดี
ว่าไปอีก
อ้าวคนมีบุญนะที่ได้ลูกผู้หญิงผู้ชายใช่ไหม
ดี
บางทีผู้หญิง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 
อยากได้ผู้ชายแต่ไม่ได้
ผู้ชายมาคนเดียว มีลูก5 คนแล้วผู้ชายมาคนเดียวเท่ากับ6เลย
บ่ดีเนาะ
มันก็ดีถ้าเกิดเรามีเงินน่ะ ใช่ไหม อันนี้ทำหมันยังครับเนี่ย
ทำหมันแล้วบ่
ใส่ห่วงใส่ห่วง
บ่
อยากจะมีอีกเหรอเนี่ย
ยังจะเอาลูกอีกบ่
กินยา
อ๋อกินยา
คุมอยู่
เลย
เราสิเอาลูกอีก สาววันได้สิมีลูกแล้วบ่อยากมีลูกแล้วบ่
สิมีลูกได้ผัวยังบ่มี
อันนี้ดีนะนี่เพิ่นมาหาถึงที่เลยดิ
อันนี้ได้ซะ
ไม่ถ้าเกิดมีแฟนอยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ได้ผู้หญิงก้อนเลยเนาะ
พ่อจะได้
ยิงผู้ชายก็เอาเบิด
เออนี่แสดงว่าเขาพูดดีแสดงว่าคุณมีลูกแล้วคุณถึงว่าเอาผู้หญิงไง
ผู้ชาย
ผู้สาวเขินพี่น้องเอ้ยเนาะครั้งแรกเลยเพิ่นก็เขินเป็นธรรมดา
ข้าวกินไม่หิวข้าว
เออ
ผู้สาวเขินผู้บ่าวไทย
มีอยู่
อ้าวว่ะนี่ผู้บ่าวหิวข้าว
ผมไปกินข้าวบ้านเขาก่อน
ครับ
มีอยู่
เขาจะ
ได้แต่ข้าวอาหารบ่ได้
อ้าว มีแต่กลับ มีแต่ข้าวกลับไม่มี
เอาแล้ว
เรามีข้าว
มีเกลือไอ้มีน้ำปลาเปล่าเกลือไม่กินมีน้ำปลาเปล่าจิ้มกับน้ำปลากันเลย
บ่มีได้แต่
น้ำปลาก็บ่มีมีแต่เกลือกับแป้งนัว
กินแบบง่ายๆเนาะ
เดี๋ยวคุณกินก่อนนะเดี๋ยวกินตาม
สาวันบ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดใจก็แม่น
ในบ้านอยู่หลังไหนอะ หลังคาแดงอ่ะ ฮะ
มันคาตัวนี้ไกลๆนี่
สีฟ้านี่บอก หลังคาสีฟ้านี่บอก
อ๋อจะอยู่กับไผหลังสูงๆนี่
กับพ่อแม่
ครอบครัว
ครอบครัวไอ้น้อง
ไปทางใดเบิดจะคือบ่มีฮอดคน
ไปลิ้น
เขาไปเล่นหมดแล้ว
กินเบียร์ป่ะ
กิน
กินเบียร์
กินเวลาไปเล่นน้ำมูน้ำคู่แบบว่ามูมาเล่นน้ำเด้แล้วก็ กิน
แล้วอย่างนี้ผมซื้อมากินป่ะนะ
กิน
ว่าผมไม่กินนี่นะ
นั่นแหละ
เจ้ามีหยังเล่นทางเฟซทางไลน์บ่ข้อมูลติดต่อเจ้าหั่นนะ
กินแต่แอป
เอาเล่นแต่แอป
เฟซบุริน
เฟซบ่มีบ่
เฟซกะลิน
ซื้อเฟซแนวใดน่ะ
ซื้อเฟซน้องวันตัวดำ
อะไรก็
น้องวันตัวดำ
น้องวันตัวดำ
โดย
ภาษา
ตัวลาว
ตัวลาว
เดี๋ยวนี้ไม่ดำหรอกปานกลาง
บ่ได้ดำ
น้องวันตัวด
<laughs>
ขาวกว่าผมอีกเนี่ย
ขาวได้
เออ
น้องวันตัวดำเนาะ
โดย
แอดไปลาอย่าลืมหับในเด้อ
โดย
ทักไปหาบ่คุยติ
บ่
น้องวันตัวดำพี่น้องเอ้ยแอดไป
นี่แอบบอกผมนะคนบ้าใจดี
ชื่อเฟซเขาคนบ้าใจดี
คนว่าใจดี
<laughs>
มองหน้ามัน
ตัวไทยบ่
นะ
ซื้อเฟซนะ
เปล่าพูดเล่น
ในแต่ยิ้มอย่างเดียวผู้สาวก็ดี
เพิ่นถามเราได้อยากได้เฟซป่าเราได้ป่า
ไม่ผมชอบขี่รถตระเวนแจกของ
ก็ถามเนาะว่าในนั้นไผสิบ่ถาม
ผู้หญิงผมยังไม่ชอบ
อ่า
ผมก็คุยไปเรื่อยผมชอบสนุก นึกออกไหม
ชอบ
ชอบ
งง
งงเลยบ่เข้าใจ
เคยเห็นแล้วผู้ชายมาจีบเหรอผมไม่จีบนะ ผมแค่คุยสนุกสนุก
โดยเข้าใจ
นะเกิดเพื่อนมาเป็นพี่น้องกันดีกว่าเ
เป็นพี่น้องกัน
โดย
กิดนี่โอ้โหอายุมากแล้ว
อืม
เกิดเพื่อนมาอะไรมาเงี้ยจะมาบอก
เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะป่าเนาะ
สาวคนนี้หน้าตาดี พูดจาไพเราะ
นิสัยใจคอดี น่าคบหาอย่างนี้ทำนองนี้นะ
แต่นี่คิด เหมือนพี่เหมือนน้องแล้วกัน
โดย
แต่อย่าไปคิดลึกนะเกิดไปนอนฝันยุ่งเลยนะ ฝันว่าคนบ้ามาถึงบ้านนะ
สิบ่ฝันถึงป๋าบ่
นี่แต่ถ้าเกิดกินบงกินเบียร์ ไปกินหมูกระทะดีกว่า นี่เพิ่งกินหมูกระทะกันมาเนี่ยอิ่มกว่า
โดยอ๋อไผโทร
แถวนี้ไปกินอยู่ไสหมูกระทะ
เซโปนนี่
อยู่เมืองพุ่นเนาะ
อ๋อ
โดย
เอาไปกินอยู่เซโปน
นี่ นายกโทรมาพอดีเลยฮัลโหล อยู่บ้านวังคูนเนี่ย
โอ้ยนายกโทรมา
ลุงตู่บ่
นี่โอ้โหสาวๆเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ดูคลิปเอา อะไรนะ เซโปน
โอ้
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เขาเรียกวังคูนก็วังคูน
มีด้วยแล้ววังคูนวังควาย
นี่สาวอายุ18
ของควาย
มีบ่
ข่อยก็มี
ก็มีบ้านวังครัวไปทาง
อายุเท่าไหร่นะ
อ๋อบ้านวังควายปะ
8
โอ
อายุ
้
มีอะไร
18นิสัยดี
มีเนาะบ้านวังควายก็มีอีกบ้านนี่
บัวละจังหวะเอาเลย
เฮ้ยผมคนตะเวน
นั่นน่ะก็จะเห็น
หึ
แจกของ
ตากหน่อไม้ขาย
ผมรักเหมือนน้องเหมือนนุ่ง
โลละ90,000
ตากหน่อไม้ขาย
อ่ะ
เอาผม
ส่งเวียด
รักเหมือนน้องเหมือนนุ่งนะ
โลละ 90อ๋อคือว่าแนวนั้น
อ่ะ หน่อไม้ย่างหน่อไม้ตากแห้งนี่แถวเขาจะมาขาย
นี่ลองคุยกับสาว
อืม
เขาก็เพิ่งหู
ไอ้ยกลองคุยกับสาวๆอะ
ฮัลโหลสบายดี
อ่า
โดย
ผู้สาวเคิน
มีแต่หัวผู้สาวก็ดี
ผู้สาวเคินผู้บ่าวเนาะ
เขาไม่เคยออกกล้อง
ใช่
นายกพูดมาเลยพูดมาดังเลยไม่ต้องอายเขาอาย
อืม
ไม่ผู้หญิงเขาอาย
บ่อยากละอายบ่กล้าลง
อืม
เขาไม่กล้าลง เขาไม่กล้าลง
ไม่กล้าลมไม่กล้าคุย
เมียไม่กล้าคุยก็ออกคลิปครั้งแรกไง
<coughs>
เอาคลิปแล้วเนี่ยกำลังถ่ายคลิปเลย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้สาววัน
กินข้าวกับหน่อไม้
อ๋อแต่ละมื้อจะไปหาหยังไปเฮ็ดหยัง
อันนี้เบาเล่าพาเพลิน
กะไปเสียหญ้า
เบาเล่า
ไร่ แล้วก็ จักอะไร
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
เสียหญ้าสวนมันฮะ
ชื่ออะไรแก
วัน
วัน สาววัน
เวียกประจำบ่
โดย
สวนหญ้า เสียหญ้ามันเสียหญ้าไร่
น่าไปดูคลิปหลายคลิป
อืม
ผมพาเขาไปกินหมูกระทงหมูกระทะเพิ่งกลับมาเนี่ย
อืม แต่ว่าไปทำงานไปรับจ้งรับจ้างอันนี้ยังบ่ได้ไปเนาะ
บอกให้มาผมนี่
ก็ไปอยู่แต่แบบว่าเขาบ่ได้จ้างเด้ช่วงนี้แล้วก็อยู่เรือนเฮ็ดเวียกเรือน
สาวเยอะแต่ผมไม่ชอบสาว
อืม
ช่วยพ่อแม่
โอเค
อ๋อ
แล้วโทรศัพท์เฟซอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้เขาตั้งให้
คันแล้วเวียกแล้วงานก็ ไป หาเฮ็ดเวียกแถวเซโปนหั้น
โอ้
อันนี้ยังคาเวียก
ฮัลโหล
โดยๆหากเฮ็ดนาบ่เจ้าก็ดิ
บ่มีนา
เฟซชื่อเฟซอะไร
บ่มีนา
โดย
เฮ็ดแต่ไร่บ่
เฮ็ดแต่ไร่
เฟซ
อ๋อ
ขนาดดินขนาดดินก็ยังบ่มี
ของพี่ชื่ออะไร
อุ๊ยบ่มีฮอดดินบ่อนสิอยู่
โดย
ข้าวนี่หาซื้อกินอย่างเดียวบ่
ผมโทรหาไม่รู้กี่เที่ยว
โดย หาซื้อข้าวค่ะ
เข้าเบอร์ไหนก็ไม่ได้
อ๋อ ลำบากเนาะพ่อเงาะเนาะ
ไม่เวลาผมไปนั่งคุยกับสาวๆ
โดย
ลำบากเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยจะได้เห็นน้องเห็นหน้า
ดินเราก็บ่มีมีแต่บ่อนปลูกเรือนนี่เนาะ
อู้กันสายตรงเลย
โดยมีแต่บ่อนปลูกเรือนหั้นแหละ
นึกออกไหม
อืม เอาว่าบ่อนเฮ็ดไร่เด้สะดินไผ
ใช่ใช่ใช่
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็บางทีคันเฮ็ดก็เฮ็ดของ
ติดต่อเบาเราได้เลย
ดินของเขา
อ๋อ
โอเค
โอ้ชีวิตลำบากพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่าผู้ใด สิมาจีบมาคุยหรือว่าสิมาคบนี่ต้องบ่รังเกียจน้องเด้ หั้นน่ะต้องบ่รังเกียจตรงนี้ต้องยอมรับได้
โดย
เพราะว่าทุกข์ยากหั้นนะ เป็นคนบ้านนอกบ้านนาก็แม่น เนาะ ทางเข้ามานี่ ก็บ่ไกลเราได้จากทางดำก็ดีแต่มันก็สิยากแหน่จักหน่อยหั้นนะ แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าไปบ่ได้มาได้พี่น้องเอ้ยยากๆแหน่
รถเก๋งเขาบ่ได้
โอ้รถเก๋งไม่มา
คันยามฝนตกแฮ่งกะแตกก็
เดี๋ยวว่ารถเก๋ง
ถ้า
แบบแฮ่
มันเข้ามา
รถเก๋งน่ะ
งยาก
เขาบ่ได้
มาบ่ได้พี่น้องรถเก๋ง
จอดมาได้จอดข้างทางอย่างผมอะ
มาจอดข้างทางใช่ไหม <chuckles>
มาแค่ครึ่งทาง
อืม
ไงมาวันแรกไม่ซื้อหวย84ไม่งั้นก็จะถูกไม่ได้ซื้อ
ถูกเฉย อ้าว
ผม โมโหด้วยหงุดหงิด ออก 84นี่แล้วผมเอารถมาแต่ละคันออกมาทุกงวดเลยนะ
หวยอะไร หวยลาวนี่เหรอ อ๋อ
คันแดงก็เอามา4 ประตู ก็ออกเที่ยว แล้วก็ อีกคันที่เอาไป รับอะไรพวกแอนนาไปกินหมูกระทะจำได้ไหม
ครับครับ
ไอ้นั่นก็ออก แล้วมาคันนี้แกปิกอัพก็ออก ปิกอัพคันขาวแล้ว เอามา4-5 คันหวยเราแม่งออกกัน ได้อยู่เรื่อยเลย
สาววันบ่อยากไปกินหมูกระทะบ่ กับปลาเพิ่น
ไปกินหมูกระทะไหม
<laughs> ไป
เอาแล้ววันนี้ไปว่าซั่น
โอ้ย
เฮ้ยนี่แต่แกชวนเพื่อนไป
อย่าโยก
จะมีหมู่อยู่บ่ในบ้านนี่มีบ่
มี
หมู่รุ่นเดียวกันนะผู้สาวนะ
มี
อ๋อมีหลายคนบ่
ก็มีได้สองสามคนแต่ก็
เฮ้ย 3 คนพอแล้ว4 คนเขา
<laughs> เอา
พอรถ
แต่ก็
สามคนพอเนาะ
เก๋ง
หลายคนอยู่แต่แบบว่าบ่ได้สนิทนำหมู่เด้แบบว่า
โอ
เอา
อยู่ต่างคนต่างอยู่แบบนั้นแบบว่า
้
คันลิ้นก็สนิทกันก็แบบว่าหมู่เรือนใกล้ๆกันนี่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
แม่
คุณพาผู้หญิงเพื่อนคุณไปสัก2 คนแล้วก็พี่ชายแกไปคน ไปน้องชาย
อืม
ไปกินหมูกระทะ
โดย โดย แต่ตอนนี้แบบว่าเขายังก็ เขาก็อยู่เรือนยังท่าพ่อแม่เพิ่นเขามาแต่ไร่แต่นาก่อน
หมู่เจ้าน่ะบ่
โดยแบบว่า
อ๋ออยู่เฮือนเดี๋ยวนี้ก็ดิ
โดยแบบว่ายังบ่มีไผเฮ็ดเวียกเรือนเด้นึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างจาน
โอ้โอ้
ก็เย็นแล้วไงถึงไปทำอะไรเสร็จเรียบร้อย
โดย โดย
อืม
แต่เอาผู้ชายไปสักคนนี่ไปคนเดียว
โดยโดย
ดึงน้องชายเลย
สิเป็นหยังบ่ถ้าสิให้เจ้าพาไปหาหมู่เจ้านี่นะพา
เออ
ปาเพิ่นไปเบิ่งหมู่เจ้าไปทำความรู้จักกันนี่นะ
ได้ปะ
ก็สิเอา
ไป
เสื้อผ้ากับขนมไปแจกเท่านั้นเลย
เดี๋ยวมันยกโอนเงินให้ กูรู้เต็มโทรศัพท์รู้ป่ะ
โดย
แต่ก็บ่แน่ใจจากหมู่หลายอยู่เรือนจากหอยันเข้าไป
ยันเขาเอาน้องมาอยู่เพื่อนนะ
แต่ว่าคันหมู่อยู่เรือนก็บางทีย้านเขาบ่อยากเข้ากล้องแหน่คันเอิ้นเขา
อ๋อ
ไม่เกิดเขามีแฟนอะไรเราอย่าไปยุ่งเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
เขาจะเราดูเราไม่ดีไง
เขามีแฟนเบิดแล้วบ่ซะหมู่เจ้า
ก็จักบ่รู้คือกันเนาะแบบว่าโทรศัพท์เขาก็เราก็บ่ได้รู้เรื่องของเขา
ก็มีมั่งไม่มีมั่งนะ
เขาลมเราก็บ่ได้รู้
อ๋อ เอาแนวนั้นบ่
ไม่มันก็ต้องมีกันมั่งอ่ะใช่ไหม
แบบส่วนหลายคันย้านสิพาเขาไปบางทีเขาบ่อยากเข้ากล้องก็อาจเสียหน้าก็ได้อายเขาเจ้าก็เลยบ่กล้า
เอาอย่างนี้แกโทรหาเพื่อนคุณดิ
โทรลองโทรดู
นั่นแหละ
คันเขาบ่เข้าแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ
ไม่ใช่ที่ว่า
ก็นี่รถเหือนลาว
โทรลงเบิ่งก็ได้เราอนาให้ไป
ก็บ่เตรียมใจเข้าเราก็บ่ทายหั้นนะ คือเจ้านี่แหละ
ไม่ถ้าเกิดเขาไปก็ได้เป็นเพื่อนไปกินหมูกระทะ
โทรถามเราเบิ่งว่าสิไปดินนำเด้อไปดินนำได้บ่
ครับ
อืม
มันเปิดอ่านบ่
แต่อันตราย
นี่
อ่ะ
โนเจอ
นายกโอนไอ้นายก
เวลานะ
เขาว่าฉัน
รู้นะ
อันโมเจอ
โอนเงินให้เขาที 30,000
โรฉันแล้วเจ้ากันนะ
รำ
อัน
ไอ้
ปะโร
เดินเปิดอ่าน
3,000 2,000
ก็ไม่โรฉัน
อันหมดวักแล้วนี่นะ
ไอ้โอนให้เสา
อ่ะ นี่ชาวบ้านกำลัง
ไปชวนหมู่เพิ่นอะ
ไปหาหมู่เนาะ
โดย
ชวนหมู่มานั่งดินเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ฮัลโหล
บ่ระยะห่างเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิจบไว้ส่ำนี้ก่อนคือร้อนกระดอกกระเดี้ยแท้เนาะ ร้อนอีหลีเนาะ ก็สิได้จบคลิปเด้อตอนนี้อยู่ที่บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ย เนาะ บ้านวังคูน เฮือนซานลานแป้งเขาก็สิประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันเนาะเดี๋ยวก็สิเอาเฟซผู้สาวโสดเพิ่นไว้เนาะสาว อิหยังแหละโตดำหรือโตหยังนี่แหละเราเว้าเนาะ สาวน้องวันโตดำบ่หรือว่าอิหยังนี่แหละประมาณนี้เนาะ